การเข้าให้ถ้อยคำของดาราที่โพสต์ภาพเบียร์ในโซเชียลมีเดียวันที่สองแม้ว่าในภาพรวมจะให้ความร่วมมือดีนะครับแต่วันนี้ก็ได้เห็นการต่อสู้ในข้อกฎหมายระหว่างทีมทนายความกับคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ หลังเข้าให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียงแค่ชั่วโมงครึ่งของนายภูมิใจตั้งสง่าหรือดีเจเพชรจ้าพร้อมด้วยนายพิสุทธิ์รักวงศ์ทนายความของศิลปินเจ็ดคนต้องการยุติการให้ถ้อยคำและออกจากห้องประชุมทันทีนะครับเนื่องจากเห็นว่าลักษณะคำถามของคณะกรรมการเป็นการชี้นำและบางคำถามควรอยู่ในชั้นศาลเป็นคำถามของอัยการมากกว่า
คำถามบางคำถามที่ไม่สบายใจนะครับ ก็คือกรณีภาพถ่ายที่อยู่ในเว็บไซต์คณะคณะกรรมการถามว่าคุณโพสต์ภาพนี้หรือไม่ ถ้าไม่มีทนายความอยู่เป็นอย่างไรครับ
ผมก็อาจจะตอบด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ เพราะว่าเป็นภาพหลายๆปีแล้ว แล้วก็เป็นภาพรวมกันหลายๆรูปอะครับซึ่งตัวผมเองก็ภาพนั้นอาจจะโพสต์ภาพนี้คือมัน
ครับ
เป็นคำถามที่ คำตอบผมเอาตรงๆนะครับผมผมจำไม่ได้เลยครับว่าภาพไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะสามสี่ปีแล้วมั้งฮะรูป
ครับ ก็เป็นโพสต์เป็นภาพในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง เป็นภาพสำหรับ รายงานข่าว แล้วท่านคณะกรรมการถามว่า คุณโพสต์ภาพนี้ใช่หรือไม่ มันคำถามแบบนี้ใช้คำถามแบบนี้ ผมคิดว่า ถ้า ดาราทุกคนไม่มีทนายความเข้าร่วมฟังการสอบสวนผมว่าน่าเป็นห่วงครับ
ขออภัยนะครับคนที่ยุติการให้ถ้อยคำเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งคือดีเจภูมินะครับไม่ใช่ดีเจเพชรจ้านะครับและหลังจากนั้นคณะกรรมการได้ปรับความเข้าใจกับทีมทนายความดีเจภูมิก็จะเข้ามาให้ถ้อยคำอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ส่วนการให้ถ้อยคำของนายวิเชียรกุศลมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยยอมรับว่าหลังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ทำให้เข้าใจกฎหมายฉบับนี้มากขึ้นและตัดสินใจเลิกโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ลองดูแล้วกันเลิกโพสต์ไอ้พวกน้ำเมาเพราะอะไรรู้ไหมเอ่อผอเนี่ยไปดึงรูป ใน อินสตาแกรม ผมอะ โอ้โห คือขวดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดทุกยี่ห้อเลยนะครับมีทุกยี่ห้อเลยจริงๆแบบเป็นปึกเป็นปึกอย่างเงี้ย นะครับเป็นภาพที่ผมอยู่กับแอลกอฮอล์ทั้งหมดอ่ะ โหปริ้นมาเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งได้ผมก็เลยรู้สึกเออเนอะเยอะเกินไปเว้ย เราเราเผาๆก็ดี
ด้านนายแพทย์สมานฟูตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บอกว่าการเชิญศิลปินดารามาให้ถ้อยคำเป็นการเปิดโอกาสและช่วยเหลือมากกว่าเป็นการบีบบังคับให้รับผิดเพราะขณะนี้เจ้าหน้าที่มีหลักฐานครบสามารถเชื่อมโยงและเอาผิดได้ว่าเกี่ยวข้องกับบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นอกจากนี้คณะกรรมการยังเชิญตัวแทนจากบริษัทเบียร์ไทยที่กลุ่มศิลปินดาราอ้างว่ามีความสนิทสนมซึ่งเป็นผู้ร้องขอให้โพสต์ภาพแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ติดต่อกลับจึงทำหนังสือส่งเป็นเอกสารตามทะเบียนบ้านที่อยู่ในปัจจุบัน ขั้นตอนจากนี้ครับจะรวบรวมข้อมูลส่งให้กับคณะอนุกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พิจารณาซึ่งการเอาผิดตามกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ดูที่เรื่องของการว่าจ้างเป็นหลักแต่กฎหมายได้ระบุถึงความพยายามหรือจงใจในการถ่ายภาพหรือมีข้อความกำกับที่แสดงถึงนัยยะว่าเป็นการแฝงโฆษณาโดยอิงตามหลักนิเทศศาสตร์ซึ่งเรื่องนี้มีบรรจุอยู่ในกฎหมายชัดเจนครับ